การ์ดจอกูพังวะเนี่ย
อยู่ไหนแล้วอะหายไปไหนแล้วอะ
ยืนอยู่กลางถนนเพิ่งตกแบบมาลงมาแล้วครับพี่
แล้วมายัง
มาแล้วครับ
อยู่ไหนอะ
อยู่กลางถนนตรงไฮเวย์พี่
หนึ่งนะทำไมแบงค์มันตกแบบอย่างวะ อ่ะ
ครับพี่
กัญชาเป็นที่เดิม
อ่าอ๋อที่เก่าแบบ original เลยแล้วไงต่อเป็นเก็บปกติเก็บปกติ
ใช่ใช่ใช่ original หมดเลย ใช่เก็บปกติ
โพก็ปกติ
โพปกติโพจะเป็นจุดที่ค้นหาเอาเหมือนเดิม
อ๋อโพให้หาจุดเอาเอง
ใช่ใช่ใช่ไม่มีอะไรใหม่งานคืองานมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมันแค่วิธีการเล่นแค่นั้นเอง
อ๋อแต่ว่าแค่วิธีการเล่นที่มันมันอาจจะเปลี่ยนไปนิดนิดหน่อยหน่อย
ใช่
เฮ้ยแล้วนี่ใครอ่ะ
ไอ ไอบ๊อบ
อ๋อไอ้โอ้ยตกใจหมดเลยคิดว่าเก็บไปนี่แล้วเจอซอมบี้ด้วย
ตกแบบอีกไหมเนี่ย
อ๋องานก็ทั่วไปไม่ตกแล้วครับพี่
เข้าแบงค์ในเลย ที่มึงชอบเข้ามากันอ่ะ
เฮ้ยโห พี่แต่พี่ต้องชนอะพี่ต้องชน
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่พี่อุ้มพี่พี่นี่
โอเคได้ครับพี่ โอ้โหนี่มันจุดนี้ จุดยุทธศาสตร์
เดี๋ยวกูเอาผีมาไว้ข้างใน
แต่แล้วทำไมคนถึงจะมาพี่แล้วทำไมคนถึงจะมา
ไม่รู้ว่ามันจะมีป่ะผี ฮะ
แล้วทำไมคนถึงจะต้องมาที่นี่
ต้องฟาร์มไง
ต้องฟาร์ม หมายถึงว่าในนี้คือที่ฟาร์มอะไรเงี้ยเหรอพี่
ใช่ฟาร์มเหมืองไง
อ๋อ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  เออก็ดีนะผมว่า
เออแล้วก็ในบ้านอ่ะมีปลูกกัญชาในบ้านได้เกรดมันจะเป็นคนละเกรดกัน ไว้คราฟอาวุธไงกัญชาในบ้าน นี่มันงานแบบเดิม
เย้ขุดเหมืองว่ะ เอ้ยได้เรื่องพี่ได้เรื่องได้เรื่อง
ๆให้แบบเวลามันโดนปล้นมันโดนปล้นง่ายๆแบบหลอนๆหน่อยเวลาคนเข้ามาเป็นแก๊งอะไรวะเนี่ยเข้ามามันจะได้หลอนๆหน่อยอ่ะ
<laughs> โอเคครับพี่อ่าอ๋อพอออกขุดปั๊บปึ๊บแล้วอ่ะอ๋อคือดีเลยยาวๆเออเนี่ย work นะ work work work
เผื่อแบบมีคนดักอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ใช่มันต้องอย่างนี้แหละ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้เฟี้ยวเลยอ่ะเออ
ที่ใหม่ๆก็มีไม่กี่อย่างเองพวกโทรศัพท์พวกอะไรแค่นี้เอง อาบน้ำอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวค่อย
อ๋อแต่ก็ค่อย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 ๆไปทีละนิดทีละนิด
อัพแพทใช่ใช่เอาให้มันเล่นได้ก่อนอ่ะตอนเนี้ย เหมือนแม่งใหม่ๆอยู่เลยอ่ะ
ก็โอเคนะพี่ดูดู
แต่มึงว่าด่านกูมึงว่าเป็นไง
ภาพ ด่านพี่ประเดิมผมว่าด่านพี่จะดักอย่างเดียวตรงที่ว่าเดี๋ยวพอถ้าเกิดเจอตำรวจที่เขาดักอะแบบว่าแบบว่าดักดักเลยอะดักว่าดักอยู่แต่ตรงนั้นไม่ไปไหนอะ
ไม่แต่ว่ามันมันมันมีมันมีมันมีที่เหินมันมีที่เหิน
อ๋อคือมีที่ให้เหินบ้างใช่ไหมพี่
เหินข้ามใช่มีให้แต่กูไม่รู้ไม่รู้อ่ะต้องไปหาคือสมมติที่มันเหินกัน
อ๋อให้ไปหากันเอง
เออไปหากันเองเล่นกันเองอ่ะมึงจะเอาเข้าไปยังไงอะไรประมาณเนี้ย
เออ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 ถ้าอันนั้นนะผมว่าน่าสนใจแต่ว่าผมเข้าใจว่าพี่ปิดแบบปิดสนิทปิดตายไม่มีรูโหว่ให้หาเลยเพราะว่าถ้าไม่งั้นนะพี่ก็เจอตำรวจดัก
ใช่มีมีมีแต่ว่ามันต้องหากันเอาเอง
แล้วพอดักพวกทีเนี้ยก็เบื่อกันแล้วว่ามันมันเล่นอะไรไม่ได้เลยมันมันจะเล่นอะไรมันก็โดนดักดักตรงทางเข้าปุ๊บ หรือแบบดักเข้าปุ๊บไล่ต่อมันมันรอดยากอะพี่ถ้าเกิดเราโดนโดนโดนดักแบบทางเข้าเดียวอะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าก็ต้องหาวิธีจุดโดดหรือว่าเอาอะไรกันเองอะตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย
อืมอ่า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 ใช่พี่เออจากกันได้อยู่เลย
เดี๋ยวมันทำงานแล้วมันเบื่อ
ใช่พี่ดีดีดีอันนี้ดี
แล้วก็พวกตำรวจพวกอะไรพี่ปล่อยการเล่นอิสระหมดเลยนะมีดำมีขาว
เอาดิมาดิเอามาดิแทงมาดิแทงมาดิ
เออ
อ๋อการเล่นปล่อยอิสระในความหมายคือมีดำมีขาวคือ
แต่ว่าห้ามห้ามดำแบบว่าไปอยู่แก๊งใดแก๊งหนึ่งเขาจะสมมติตำรวจอย่างเงี้ยไม่จับแต่แก๊งเนี้ยไม่ได้ เขาจะ feel ไหม
โอ้ถ้าสุดท้ายพี่ปล่อยให้เล่นมีดำมีขาวผมว่าใช้ความเอ็นเอียงมันมันต้องมีอยู่แล้วไว้ยพี่
อืม
นอกจากว่าพี่มีกฎไปเลยว่าเอ่อ ดำขาวได้เฉพาะแค่เรื่องของกฎกฎเอ่อเขาเรียกว่าไงอะดำขาวได้เฉพาะเรื่องเรื่องแบบว่าเช่นแบบอยากจะเก็บเงินเข้าส่วนตัวได้แค่
อืม
ได้แค่ประมาณนั้นเรื่องกฎหมายห้ามห้ามดำขาวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค แลบๆเลยเจ๋งเลย
น่าน่าจะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนปรับตรงนั้นเพราะว่าไม่งั้นผมว่าถ้าเกิดพี่ปล่อยให้ดำขาวเลยผมว่ายังไงเดี๋ยวพี่เจอแน่นอนยังไงมันต้องมีเอียงแน่นอนอยู่แล้ว
อืม ใช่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 
ขนาดไอ้นี่คนทำเซิร์ฟผมยังเอียงเลย ไม่หมายถึงไหล่เอียงพี่มันไม่เท่ากันตัวไม่เท่ากัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
กระดูกไม่ดี
แต่กูมีแล้วก็เรื่อง วี ไอ พี กูจะเป็นประมาณนี้เรื่องวี
ครับพี่
ไอ พี สมมติมีคน donate มาเรื่องพันห้าเรื่อง วี ไอ พี หรือว่าอะไรแล้วแต่
ครับ
คือเงินอ่ะจะเข้าเงิน statement ของบัญชีเมียกู
อ่า
เข้าใจ feel ป่ะอ่าแล้วจะโชว์ statement แล้วเงินก้อนเนี่ยจะไปให้
อ่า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 
X แล้วก็ไปให้คนทำเซิร์ฟแล้วก็จะเก็บเงินกองกลางจ่ายค่าเซิร์ฟเวอร์
ถูกต้องพี่ควรต้องแบบนั้นถูกต้องครับใช่ใช่ใช่
อ่า พี่พี่เลยทำอย่างนี้แทน
ดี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 
ในกรณีเพราะว่ากูศึกษาจากของมึงมาแล้ว
ใช่ใช่โอ้เออเนี่ยพี่นี่หัวไวเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมหัวไว
เออ
ถ้าอย่างนี้คือแบบว่าเจอบทเรียนปุ๊บปรับเปลี่ยนเลยนี่อันนี้นี่ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
ได้
เออแล้วพี่ก็ค่อยเอาตรงนั้นมาทำเซิร์ฟ
แล้วกูมึงแก้ยังไง แล้วกูมึงแก้ยังไงตอนเนี้ย
ตอนนี้เหมือนกันเหมือนพี่เปียบเลยตอนเนี้ยเหมือนตอนเหมือนกันเลยไม่งั้น ไม่งั้นแล้วก็
อ๋อใช่เหรอแล้วเก็บเก็บเข้าใคร
ครับ เอ่อคุคุยว่าเป็นเข้าสังกัดครับพี่เพื่อว่าเอาแบบว่ามาทำนู่นทำนี่ต่อ
อ๋อโอเคแหลมเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีเรื่องเรื่องต้องจ้างไอ้คนมาเขียนเซิร์ฟอีกพี่เพราะว่ามัน
ประมาณนี้อ่ะ
มันไม่น่าไหวน้องคนเดียวมันไม่ไหวหรอกมันมันเยอะแล้วยิ่งเจ้าโหที่พี่เล่นรายละเอียดขนาดนี้
มันไม่ค่อยมีอะไรนะเว้ยมันมันเป็นสิ่งที่ทำง่ายๆแต่ตอนเนี้ยที่พี่คิดไว้อ่ะ
ครับพี่
พี่อยากได้รถไฟ
เอามาทำไมพี่
เอาไว้นั่งชมวิว
นี่หลักๆแต่แต่หลักๆอะผมที่ผมคิดไว้ผมว่าแม่งจะลองเพิ่มไอ้นี่ดูไอ้เรื่องที่ว่า ผมจะคุยว่าเหมือนกับให้คนมารักชีวิตกันมากขึ้นหน่อยตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าโดนลากจนหมดเวลาสามรอบอะถ้าสมมติโดนลากจนหมดเวลาสามครั้งนะพี่แบบครั้งแรกโดนปุ๊บก็อาจจะมีขึ้นไว้ก่อนเลยว่าเอ้ยไอ้นี่วันนี้คนนี้โดนโดนลากแบบขึ้นให้เห็นเลยในตู้ทุกคนเห็นหมดตำรวจอะไรจดไว้หรือนายกจดไว้
อืม อ่าฮะ อืม อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ครบสามครั้งเมื่อไหร่ให้แบบว่าไอ้นี่เลยถือว่าจบโลเลยใช่เพราะว่ามันจะได้ตัดปัญหาแบบว่าไอ้นี่พี่เพราะสมมติว่าคนแม่งแบบว่าคนมันห้าวอ่ะมันก็ห้าวอยู่งั้นไม่เลิกอ่ะโดนลากโดนลากก็ไม่ไม่หยุด
ตายเลย เออใช่จริงจริงมันไม่กลัว
ใช่ฉะนั้นต้องต้องเป็นแบบนี้เลยพี่ว่าถ้าสมมติว่าตายครบสามครั้งอ่ะต้องต้องมันต้องให้เปลี่ยนโลทันทีเลย
เออน่าสนใจแต่กูกลัวล่าแล้วจะฆ่ากันอย่างเดียวเลยอะตอนเนี้ย
อืมถ้าอย่างนี้คนมันก็จะรักชีวิตกันมากขึ้นจริงๆไงพี่รักขึ้นในความหมายอ่ะ
แล้วสมมติถ้าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมอ่ะแบบผมยอมแล้วอ่ะผมยอมแล้วอ่ะแต่แบบไออีกอีกคนนึงแม่งก็จะฆ่าต่อโดยที่ไม่สนที่อะไรมันจะทำยังไงอะ
อืมอ่าอ่าอ่าอ๋อ
ถ้าอย่างนั้นอะ สมมติเนี่ยอย่างกูอะสมมติอย่างกูอะกูกูไม่สนนะกูจะฆ่าคนอย่างเดียวอะ
อ่ะครับพี่ อ่า
อ่ะแล้วกูไม่สนเลยต่อต่อให้มึงคุกเข่ายอมเงี้ยกูก็ไม่สน
อ๋อแต่ผมอ่าอ่า ไม่แต่ผมมองว่ายังไงมันก็มีเรื่องตำรวจที่เขาจะช่วยชีวิตคนแบบแบบประชาชนแบบสุดๆชีวิตอยู่แล้วไงพี่ผมเลยว่ามัน
ตำรวจมันช่วยได้ไม่สุดหรอกถ้าถ้าจะเล่นจริงๆอะนะ
ถ้าจะโดนลากใช่ไหม
ใช่ คือมันมันช่วยได้ไม่สุดอะมันมีจุด
ไม่งั้นมันก็หาอะไรที่มาทำให้ให้คนแม่งแบบว่าคือคือให้ให้คนมันแบบมันรักชีวิตหน่อยไม่ได้เลยไง
อืมเราก็สร้างกฎมาถ้ายอมแล้วก็ไม่ทำอะไรประมาณนี้ก็ได้มั้ง
ไม่น่าได้พี่ถ้าอย่างนี้แม่ง <laughs> เออ
แต่มันก็ไม่ได้เพราะมันเป็น story ของเขาอีกอะ
ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวเวลามันก็แอบมากวนตีนใหม่ยอมแล้วกลับกวนตีนใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ถ้าอย่างนี้แม่งก็ยากอยู่นะผมคิดว่าคิดมาว่าไม่งั้นมันจะทำยังไงให้คนเขาหยุดแบบหยุดหยุดการ deathmatch ได้อะ
ใช่ถ้าถ้ามันไม่กลัวกันเลยเชี่ยมันก็จะกลายตีกันวนลูป
ใช่ใช่ใช่เพราะไม่งั้นเราจะหาจุดจบของการตีกันไม่ได้
ใช่ กูว่าคิดเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้พี่รับไปแก๊งมาเยอะมากอะเยอะแบบ
อันนี้แหละ ยากจริงพี่อันนี้ผมบอกแล้วยากมาก
เยอะเยอะ เยอะสัตว์เลยตอนเนี้ย
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะเจอประเภทแบบว่า ก็กูเยอะกว่ากูจะเอาอะยังไงก็ก็จะเอาอะก็จะเอาแล้วมันปัญหาคือมันยากตรงที่ว่าเราจะคุมตรงนี้ยากตรงที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเยอะกับเยอะมันตีกันอะหรือเยอะ
เออ อืม
มันมันตีกันเละเพราะว่าพอมันมันต้องมีข้างใดข้างหนึ่งที่ต้องการจะแบบว่าชนะหรือว่าจะทำไงให้จุดจุดจบนี้มันจบจบได้อะไรเงี้ยผมว่าไม่ยาก
ใครกูพูดเลยว่าเล่นเกมไม่มีใครอยากแพ้หรอกเอาจริง
เออหรือสามครั้งเป็นอย่างนี้ไหมค่าปลดเอออันนี้ก็ work นะคนดูแนะนำมาพี่เป็นเหมือนกับว่าโดนลาก โดนลากหนึ่งครั้งอ่ะลากหมดเวลาหนึ่งครั้งโดนปรับเป็นเงินไหม
ๆอืม
ก็อาจจะ work นะอันนี้ก็อาจจะเห็นด้วยนะว่าอย่างน้อยมึงจะได้รักชีวิตมากขึ้นนะมึงโดนลากมันก็เสียเป็นเงินไปอะไรอย่างเงี้ยเสียเป็นเงินค่าปลดออกจากตู้
อืม ตอนนี้แม่งแป๊บเดียวแม่งตีกันลาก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 กันอย่างเดียวแล้วอารมณ์แม่งขึ้นไหวเว้ย
แบบ อ่าอ่าใช่พี่แต่โอ้ยลากอย่างน้อยแม่งผมว่ามันลากยากเลยพี่ถ้าเจอตำรวจแบบเก่งๆนะว่าโหลดลากยากจริงนะ
ตอนนี้จุดจุดคือมันจะ มันจะย้ายจุดไปเรื่อยของมึงเป็นแบบนี้ไหมย้ายจุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปะ กดจีกดจีปุ๊บอ่าเอาไง
หมายถึงยังไงพี่อ่าใช่ใช่ครับใช่ใช่แต่ตำรวจมันมัน
ไอ้ที่มันตามคือมันตามหายากจริงๆนะเว้ยอย่างเงี้ย
มันใช้หอพี่เวลาเวลาเจออะผมที่ผมเจอที่ที่แบบว่าลากยากอะคือตำรวจใช้หอมันก็สแกนแล้วก็บินไล่จับไปไม่มันก็จับได้เลยเร็วว่าลากยาก
อืม อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ลากยากจริงนะพี่
ตำรวจต้องเก่ง
มันอย่างน้อยคือตำรวจต้องขับฮอเป็นอะ
อ่า
แล้วมันมันไล่อะลากยากจริง เออกับมีอย่างก็ผมว่าถ้าเกิดปรับเป็นเงินล่ะพี่พี่คิดว่าไงก็ก็น่าสนใจนะปรับเป็นเงินแต่ถ้าเป็นคนโดนลากไปเรื่อยมันโดนจนปรับเยอะขนาดนั้นมันจะเอาที่ไหนมาจ่ายวะ
ถ้าเป็นเงิน ใช่ถูกต้องมันก็จะกลายเป็นเฟลโลไปเลยอะไรไม่มีเงินจ่ายหรือว่าแบบท้อหมดกำลังใจเล่นก็ก็ก็ได้เลยนะ
เออเพราะถ้าสมมติว่าโดนลากใช่ไหมอ่ะโดนสมมติอ่ะสมมติสมมติพี่ผมเป็นพี่ลากผมก็ได้อ่ะผมแบบผมผมยอมแล้วก็ไม่เอาก็จะตีผมอีก
อืม อ่า กูไม่เอากูไม่สนกูตีต่อเรื่อยๆกูแค้นกับมึงอ่ะ
อ่าตีต่อตีต่ออ่ะผมบอกผมไม่มีตังค์จ่ายแล้วว่ะผมไม่มีตังค์จ่ายให้ผมทำไงอ่ะอ่ะอย่างนี้ก็ติดอยู่ในตู้เหรอหรือยังไง
ลากอย่างเดียวเจอก็เอา อืม หรือว่ากูตีวนลูปตีเรื่อยๆก็ได้กูกูไม่ลากก็ได้กูตีกูเจอกูก็ตี
แต่ส่วนมากมันส่วนมากมันจะลากไงพี่เพราะอย่างเงี้ยสมมติอ่ะมันแคสกันจัดอ่ะสมมติแบบอ่ะผมก็กวนตีนพี่มาเยอะใช่ไหมแบบปั่นปั่นมาเยอะอะแต่เวลาพอมาโดนสู้สู้ไม่ได้ปุ๊บมันถึงเวลามันมันต้องโดนอย่างนี้อยู่แล้วไงเขาก็ลากลาก
อืม อ่า แต่แม่งเป็นดาบสองคมชิบหายเลยนะ แต่เรื่องปรับนี้ก็เป็นดาบเหมือนกันนะปรับใช้เงินปรับ
แต่มันควรต้องมีอะไรที่ทำให้ให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องมีจุดจบอะเพราะว่ามันมัน
เราเราต้องทำให้คนลากกลัวมากกว่าเว้ย
ตอนที่ผมเคยใช้ที่ทำให้คนลากกลัวคือปืนจริงเว้ยพี่
ปืนจริงใช่ไหม
โอ้โหแต่แต่ถ้าเกิดถือว่าพี่คิดดูว่าเฮ้ยมันเป็น story ตีกันอะหมดสิทธิ์ลากของจริงเลยนะ แม่งปืนจริงแม่งแบบมันยิงแบบมันมันทะลุอะมันทะลุของอะมันยิงนัดเดียวทะลุเข้าหัวเลย
อืม แต่ตอนนี้มันยังมึงจะเอาปืนจริงมาใส่เลยเหรอเพราะว่าเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดคงยังไม่มีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ตอนแต่หมายถึงว่าผมเคยลองแล้วไงพี่เคยลองปืนจริงก่อนก่อนก่อนที่จะโดนยึดเซิร์ฟไปอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช้ปืนจริงพี่
อ๋อ
เพราะว่าคุยว่าเพื่อทำให้คนแม่ง train ลากมันเยอะพี่ตอนนั้นคนมันเหมือนหลายแก๊งมันมาใช่ปะ
เออ
มันก็ลากกันแบบว่าลากกันบ้าคลั่งวันหนึ่งลากกันสลับกันลากลากกันไปสิบสิบรอบวันหนึ่งอะ
มีคาตีนบ้างไหม
เอ่อคาตีนไม่มีเพราะตำรวจมันโหดพี่ตำรวจมันมาบุกมาเยอะมันก็โดนจับไงมันโดนจับโดนปรับแพง
อืม
นั่นแหละมันเลยอย่างอย่างมากมันเลยโดนลากเข้าตู้กันเยอะพี่แต่คนก็เหมือนกับลูกมากก็แบบเอ้ยของไปเก็บในตัวไม่มีอะไรเลยก็เอามาแลกกันสลับกันลากลากกันไปลากกันมาอย่างเงี้ยแล้วตำรวจแม่งก็จับไม่หมด ผมก็เลยคุยว่าผมเลยให้ตำรวจเอาปืนจริงมากันพอตำรวจเอาปืนจริงมาปุ๊บหลังจากนั้นคนก็เลิกลากกันไปเลยเพราะตำรวจเอาปืนจริงมาก็เล่นกันไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
โหดเกิน
ตอนนี้พี่เอาพวกกิจกรรมประมูลอะไรมาเล่นมากขึ้นอ่ะทำให้คนแม่งไม่เครียดอ่ะเวลาเล่นกันอ่ะ แต่กิจกรรมนี้น่าสนนะฟรีแลนเนอร์ เผื่อมึงเอาไปใช้เล่นได้นะเว้ยแบงค์
ครับพี่อะไรล่ะพี่
คือมึงเห็นข้างบนไหม
ครับ
ข้างบนตึกอ่ะกูจะทำทำที่เชื่อมมาแล้วขี่จักรยานแบบ
ครับ
บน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 แบบเนี้ย
อ๋อผัดโผนผัดโผน
อ่าหวัดผลเผื่อมึงเอาไปเล่น
เออเออเออดีครับพี่ดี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 
ไว้คลายเครียดไว้คลายเครียดกิจกรรม
มีสภาไหม ไม่ได้หรอกครับมันมันไม่ไม่ไม่ได้หรอกสภาไม่ได้
สภาแม่งมัน มันคิดมันคิดง่ายแต่ว่ามันเอาทำจริงๆอ่ะทำยากมากเลยนะสภา
เพราะใช่ครับเพราะว่าสภาพอที่ผมเคยทำกันอะมันมันจะปวดหัวมากมันจะมีคนคนหนึ่งต้องคอยมาเคลียร์อยู่ตลอดแล้วปัญหามันจะเยอะมากพอมีสภา
ใช่ ต้องทำเป็น story ดีๆเลยถ้าจะถ้าจะไอ้สภา
อืมมัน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 ไม่ไม่ควรมีสภา เพราะว่าสภาแต่มันก็เออบางคนมันก็เล่นกันได้ไม่สุดบางคนก็บอกว่าเฮ้ยโหแม่งมีสภามายุ่งอีกแล้วแบบคนกวนตีนแล้วมันก็รู้ว่ามีสภาก็กวนส้นตีนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ต้องค่อยๆคิดกันไปว่ะอันเนี้ย
ยากจริงอันเนี้ยยากมาก
เพนคือมันต้องมีความรุนแรงแบบว่าตึงๆอยู่แล้วมันถึงจะสนุก
ใช่ครับใช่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 แต่แค่ว่ามันต้องหาจุดจบลงให้ได้เฉยที่ผมผมคิดอยู่มันหาจุดลงไม่ได้
ใช่ นัดวอลแก๊งก็ไม่ค่อย work
ไม่ได้ครับเพราะถ้าเกิดว่าบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยเอากูคนน้อยกว่ามึงกูจะไปวอกับมึงทำไมอะสู้ไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วถ้าเกิดจะให้มาวอคนเท่าก็ไม่น่ายอมหรอก
ใช่ถูกต้อง
ใครจะมายอมคนเยอะกว่าใครจะมายอมมาคนเท่า
แต่โทรศัพท์อันเนี้ยเด่นจริงแต่ไม่รู้ว่าคนเยอะมันจะขนาดไหนวะ
เอ้ยแต่โทรศัพท์เจ๋งนะพี่เจ๋งดีเจ๋งดีโทรศัพท์เจ๋งดีครับผมชอบมันมีเล่นหุ้นอะไรเนี่ยโคตรเจ๋ง
เล่นหุ้นเล่นไม่เป็นปวดหัวกูเล่นแล้วอ่ะมึงลองเล่นดูเด็ดปวดหัวสัตว์เลย
ลองแล้วพี่ลองซื้อแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันระบบมันอะ
ใช่ไม่เข้าใจเลย
แต่หมายถึงว่าเจ๋งดีแล้วมีระบบอย่างนี้เดี๋ยวว่าโคตรเท่ คนลากเสียตังค์คนลากจะเสียตังค์ได้ไงไอ้เหี้ยคนลากมันจะเป็นคนไอ้นี่เอามันจะมาเสียตังค์ไม่ได้
ใช่ เราก็ต้องไม่รู้เราต้องไม่รู้ต้องหาสืบอีก
เออมันจะรู้ได้ไงเมื่ออย่างงี้เออ ไม่ได้เอาคนลากเสียตังค์ไม่ได้
เราจะเล่นโอซีไปจับคนลากก็ไม่ได้
เออมันก็มันก็หมดสนุกแล้วผมว่าถ้าคนลากแบบเสียตังค์ก็เอ้าอย่างงี้แล้วกูจะลากกูทำไมลากเสียตังค์เอง
เออเนี่ยกัญชาปลูกได้แล้วมั้งเนี่ยใช่ปะไอเดฟทำแล้วป่ะเอ็ก เอ็กกัญชาปลูกในบ้านแล้วใช่ใช่ปะ ไม่กัญชาปลูกได้แล้วว่ะแบงค์ในบ้าน
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่พี่เอากัญชามาปลูกในบ้าน กัญชาแบบปลูกเอาไว้ครับอาวุธ เพราะว่าพี่จะให้มันเป็นเล่นคอนเทนต์มีตำรวจค้นบ้านด้วยไงมีคนแจ้งมีอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อ่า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 เผาแม่งเลยนี่
เพราะบ้านมันมันเห็นกันหมดเลยตำรวจสามารถเข้ามาได้เลย
ปลูกใช่ไหม
เห็นทุกอย่างสามารถเข้าไปค้นตู้เข้าไปค้นอะไรได้สมมติมีกัญชาก็โดนค้นทั้งบ้านอ่ะ
อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยดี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 
ใช่กัญชา กัญชามันเป็นส่วนผสมที่ว่าเอาไปทำอาวุธได้ขายได้แพงขึ้นัแต่ก็เสี่ยง
ดีนะพี่อ นนี้ดีนะอันนี้ดี
ประมาณเนี้ย
หย่งชุนหย่งชุนหย่งชุน โคตรเลยวะ อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับเรื่องลากอ่ะ ต้องต้องช่วยกันคิดหลายๆหัว เอาให้ได้เล่นได้ก่อนคงยังไม่มีใครเข้ามาถึงตีกันแล้วลากกันเลยมั้ง
เอออาบน้ำข้างนอกได้อะพี่
อ้าวอ้าวพี่จะทำให้มันอาบน้ำข้างนอกได้ด้วยครับ
อ๋ออ๋อที่ผมยืนอยู่อาบได้
ก็คือเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงแบงค์แบงค์เห็นโซนตรงนั้นไหมล่ะ
ครับพี่
ด้านซ้ายด้านซ้ายคือของผู้หญิงด้านขวาคือของผู้ชาย
อ๋อเดี๋ยวจะมีอะไรมากั้นตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เป็นกั้นแล้วก็หลังคากั้นแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีกฎว่าถ้าสมมติมีคนถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ก็จะเอามาให้ตำรวจเล่นกัน ถ่ายรูปแบบคนอาบน้ำแอบทำมองอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อไอพวกโรคจิตไอพวกโรคจิต
เอ่อไอ้พวกโรคจิตอะไรประมาณเนี้ยเอาไปถ่ายรูปกันอะไรประมาณเนี้ยพี่ก็จะให้ตำรวจเล่นเล่นหลายๆคอนเทนต์ไง เดี๋ยวไปสอบไปริดครับเดี๋ยวไปสอบ แต่โทรศัพท์อะแปลกใหม่ดี work อยู่ ใช่ครับมีฮอมีฮอมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
เอาหมัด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 เอา
thank you มากแบงค์
ครับพี่ครับผม
ว่าอะไรไม่ work ไหนค่อยบอก
ได้ครับพี่ได้ครับเดี๋ยวช่วยดูครับพี่
โอเค
แต่นี่เจ๋งอยู่นะ มันก็ใหม่มันก็ใหม่อยู่นะพี่เออใหม่ดีใหม่ใหม่ครับใหม่เลย
ไม่พอเล่นได้
อุ้ยอุ้ยยางใน มามาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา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 เลยเอาเลยเอาเขาสิเอาเอาเอามาสิมามาเดี๋ยวมามาเดี๋ยวมาหึหึเอาตีจีแดงเอาตีจีแดงเหรอเมาหมัดเมาหมัดโดนรัว
ที่จีแดง
รัวสัตว์ มาเดี๋ยวตีจีแดงตีจีแดงตีจีแดงเหรอตีจีแดงเหรอหืมหืม หืมหืมหืม หืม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  หืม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  เฮ้ยโมโหโมโหโมโห โดนไม่ได้สวนโดนไม่ได้สวนโมโหเหรอโมโห โมโหเหรอโมโหเหรอ อยากแทงอยากแทงมากๆแทงมากๆแทงมากๆอยากแทงมาก มีโดนแบบนี้หลอนปะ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 มีโดนแบบนี้หลอนปะไอ้เหี้ย หลอนปะมีดอะมีโดนอย่างนี้หลอนปะ อะไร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 หืม หืมหืมซื้อมีดเป็นล้าน เสีย
ไม่กดไม่ได้ไว้สัส
เฮ้ยขอโทษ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 ยาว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 ย าวยาวยาว
อันนี้มึงไปเล่นเกมอะไรกันต่อวะ
ยังไม่รู้เลยพี่
ช่วงนี้เกมมึงต้องรอเล่นเกมมด
อุ้ย นี่ไงพี่งงงงงงอุ้ยเหี้ย เฮ้ย โอ้โหใส่ยศตำรวจมาเลยนะโกงโกงมาเลยนะ
เออกัญชาโตแล้วโอเคแรมเฮ้ยแบงค์มาดูกัญชาได้เห็นกัญชาปะ
ไหนครับพี่
ข้างในเนี่ยข้างในบ้านอ่ะเห็นปะ เห็นปะ
เอ้ยเออเห็นพี่เห็นเห็นเห็น
โอเคโอเคแต่พี่จะเอาไปปลูกที่อื่นนะปลูกในปลูกข้างในเพราะว่าปลูกตรงนี้คนแม่งมามามามองแน่นอน มันจะไม่ได้เล่นเลยอะถ้าปลูกตรงเนี้ย เพราะบ้านมันมีแค่นี้อะพี่เอาไว้ตรงเนี้ย แถวเตียงเนี่ย
อ๋อ อ๋อมีเผากับ E คือเก็บเหรอพี่
ใช่ใช่เอ้ยอีคือรดตามต้นไม้ไงแต่ต้องมีปุ๋ย
นี่เก็บไม่ได้นี่
เอ้ยมีใช่มีปุ๋ย
อ๋อแล้วมีปุ๋ยในตัวอีก
ใช่ใช่
เผา กำลังโตเลยนะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ไม่เจ๋งว่ะ
โอเค ระบบเคียอะไรวะ
เออ
เออ โอเคแบงค์ thank you มากน้องชาย
ครับได้ครับพี่ได้ครับพี่เอสได้ครับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่เปิดจริงเดี๋ยวผมก็แวะเข้ามาหาพี่
โอเคโอเคขอบคุณมาก ได้เลยเดี๋ยวพี่แวะไปด้วย
ได้ครับพี่โอเคครับพี่เอส
กลัวไปทั้งจันทร์อังคารเลยนะ
ดาวเฮ้ยมีปัญหาพี่
โอเค
<laughs> ได้ครับผม มีอะไรโป๊กก็เลยพี่
ได้เลยครับ
ครับ
Sound muted.
โอ้ได้อยู่นะผมว่าระบบของของเซิร์ฟเวอร์เฟี้ยวนะ เฟี้ยวอยู่นะผมว่าได้เรื่องนะ เออได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมว่าระบบเจ๋งดีนะ